สวัสดีครับ พี่น้องทั้งไร่กลุ่มครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งไก่หนุ่มนะครับ2กิโล4 2กิโล5ร้อยส้น2กิโล6ครับเป็นชั้นลานของเจ้าเข้ากระทืบหลังนะครับ นี่นะครับใหม่ๆนะครับ เป็นไก่ใหม่ทรงสวยครับ จับดีลำตัวยาวนะครับ กะว่าสิปั๊มเบิ่งมื้อนี้แหละครับพี่น้องทั้งไร่กลุ่มเฮาก็สิได้เบิ่งนะครับ ซึ่งเป็น ตัวหลักของลูกสาวเลยแหละครับนี่ นะครับ ชุดนี้ พออยู่บ้านพ่อเฒ่านะครับชุดนี้นะครับ พออยู่บ้านพ่อตานะครับ ไก่นุ่มนะครับคิงทอง ลอยดีครับ ช่วงโชคดีนะครับ ขัดปั๊มให้พี่น้องเบิ้งนะครับ คิงทอง ปล่อยเดินเล่นกันกินเขา ไหม นะครับ พี่น้องทั้งหลายกลุ่มนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆแหละครับบ่ว่าสิเป็นไก่นมทุกๆตัวนะครับที่ผมลงไปนะครับ ช่วงนี้ก็คือ พอดีลูกสาวนะครับประสบอุบัติเหตุตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะครับ ก็ได้มา เบิ่งชุดเพาะอยู่บ้านพ่อตานะครับผม ขิงทองนะครับซื้อขิงทองนะครับ สวยงามครับไก่ตัวนี้2กิโล4 2กิโล5ขีดครับแต่ว่าเป็นไก่นุ่มที่แววดี คือ ก็ลูกสาวผมสีหักตัวนี้คือมันขุ่นนะครับนี่มันขุ่นนะครับขุ่นมือเขาขนาดเป็นไก่ใหม่ๆนะครับ คือเพิ่นเล่นมาแต่หน่อยนะครับ ลูกสาวผมกับคิงทองตัวนี้เล่นน้ำกันมาแต่หน่อย มันก็เลยสนิทกันมันก็เลยขุ่นนะครับนี่ คิงทอง นี่นะครับเป็นชั้นล้านเข้ากระทืบหลังนะครับ สวยงามนะครับ2กิโล4 2กิโล5มันแหมาไกลๆเขาคิงทองนะครับ เดี๋ยวสิจับถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ้งครับจับถ่ายรูปแล้วก็ เดี๋ยวครูปั๊มนะครับครูปั๊มเดี๋ยวสิเอาครูปั๊มมาปั๊มให้เบิ้งนะครับ เอาแบบว่าปั๊มจริงนะครับปั๊มจริงเจ็บจริงก็คือบ่เป็นไก่น่วมมาปั๊มนะครับคือนัด เด็กน้อยในบ้านแหละครับเอามาปั๊มนะครับคือไก่ดีต่อไก่ดีนะครับ มาถาเบิ้งว่าคิงทอง สิสู้เขาได้บ่นะครับตีเขาได้ก็คือผ่าน ตีเขาบ่ได้ก็บ่ผ่านนะครับว่าไก่ของผมนี่ บ่ได้ใส่ไก่น่วมปั๊มเพราะปานใดนะครับเป็นไก่ดีทั้งหมดนะครับที่ปั๊มกันนะครับที่ลงแบ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้าเอาไก่น่วมบักยืนเตะมาให้ เตะตัวเดียวนี่อันนี้ผมบ่ อันนี้ปานใดนะครับ ก็คือเอาไก่ดีมาปั๊มเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับเจ้าคิงทองปลาก้อยนะครับ เป็นปลาก้อยเลยนะครับ ก้อยงอนนะครับ สวยงามครับไก่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอครับแต่ว่าตัวนั้นบ่ทันได้สู้ดีนะครับ ผมจะมานำเสนอแต่ตัวนั้นยังมันแขะนะครับมันเปรียวตัวนั้นสิเป็นลูกเข้ากระถืบหลังเลยนะครับ ตัวนั้นสิเป็นลูกของเข้ากระถืบหลังเอาเข้าไป <laughs> ออกมาพี่ออกมาพี่ ตัวที่ผมที่ถ่ายรูปให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลูกเข้ากระทืบหลังเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ บ่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าก็ บางที่ก็ถ่ายแต่อยู่บ้านลุงนะครับ ก็คือให้ลุงถ่ายอยู่บ้านลุงแหละนะครับ พอดี ลูกสาวประสบอุบัติเหตุก็เลยได้มาบ้านพ่อเฒ่าก็เลย มีโอกาสมาเบิ่งชุดเพาะนำปกติชุดนี้ก็ จับไปคัดที่กันแหละครับนี่ผม ว่าตัวนี้ลูกสาวหักก็เลยบ่ได้เอาไปปั๊มให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ ลูกสาวเพิ่นจอง <laughs> นี่ครับคิงคอง ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆแหละครับพี่น้องทั้งไลน์กลุ่มบ่ว่าสิเป็นพี่น้อง ที่ติดตามในทุกๆช่องทางนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้ง YouTube ทั้งไลน์กลุ่มทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ขาดไปเลยก็ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านที่ได้อุดหนุนนะครับ สายพันธุ์เราปลาก๋อยราคารากหญ้าของจิบจิบไปนะครับก็ขอให้ไปสร้างผลงานนะครับให้มีผลงานกันทุกๆท่านครับผม สำหรับเจ้าคิงเท่านะครับตัวนี้ก็สิปั๊มลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นไก่นุ่มเป็นไก่ใหม่นะครับ ถ้าฝีมือเป็นยังไงก็จังพิจารณาเบิ่งน้ำกันนะครับ สำหรับเจ้าคิงทองตัวนี้ครับรอยชน2.6 กิโลครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ